คำภีร์ไร้อักขระ สมเด็จพระศากยมุนีอังคีรส ยังหมื่นโลกธาตุให้ปรากฏไหวหวั่นสะท้านสะเทือน ในวันปุรณมีดิถีเพ็ญ วิสาขมาสนั้น เมื่อพระชนมายุสามสิบห้าพรรษา ทรงเทศนาสั่งสอนเวไนยสัตว์ จนพระชนแปดสิบพรรษา จึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน อาการที่ทรงสั่งสอนนั้นคือศีล สมาธิ ปัญญา รวมเรียกว่าสิกขาสาม ทรงแสดงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นองค์เดียวกัน เรียกพระรัตนตรัย พระพุทธเป็นแก่นอันเวไนยสัตว์พึงได้พึงถึง พระธรรมเป็นหลักวิชาที่พิสูจน์ได้ สมจริงทำให้ผู้เรียนรู้ได้แก่นจริง พระสงฆ์คือเวไนยสัตว์ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นแก่น ถ้าขาดผู้ปฏิบัติแล้ว พระธรรมก็มีไม่ได้ ถ้าขาดหลักวิชาแล้ว พระสงฆ์มีก็ไม่ได้ ถ้าขาดผู้ปฏิบัติแล้ว แก่นก็มีไม่ได้ ถ้าขาดแก่นแล้ว หลักวิชาก็มีไม่ได้ ธรรมมีองค์สามเป็นปัจจัย อาศัยกันประดุจก้อนเส้าเกิดเป็นเตาไฟ มิดังนั้น เหมือนไม้สามอันค้ำยันกันจึงตั้งอยู่ได้ บุคคลผู้ปฏิบัติคือพระสงฆ์ บุคคลผู้ปฏิบัติตามหลักวิชานั่นแหละคือพระธรรม บุคคลผู้ปฏิบัติจนได้วิมุตติเป็นแก่นนั่นแหละคือพระพุทธ สามเป็นหนึ่งจึงชื่อรัตนตรัย เหตุนั้นสมเด็จพระชินสีผู้ศาสดาจึงตรัสว่า เธอทั้งหลายจงมีพระพุทธเป็นที่พึ่ง เป็นเกาะ เป็นที่อาศัย เธอทั้งหลายจงมีพระธรรมเป็นที่พึ่ง เป็นเกาะ เป็นที่อาศัย เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นที่พึ่ง เป็นเกาะ เป็นที่อาศัย ครั้นแล้วสมเด็จพระสัพพัญญูผู้ศาสดา ทรงแสดงการบริหารตนในโลกว่า เธอทั้งหลายจงถือโลกเป็นใหญ่ แล้วบริหารตนให้เป็นสุขอยู่เถิด หมายว่า จงถือแก่นเป็นใหญ่ ดำเนินชีวิตไปตามประเพณีนิยมของโลก เธอทั้งหลายจงถือธรรมเป็นใหญ่ บริหารตนให้เป็นสุขอยู่เถิด หมายว่า จงถือสิกขาสามเป็นใหญ่ ดำเนินชีวิตไปตามทำนองคลองธรรม เธอทั้งหลายจงถือตนเป็นใหญ่ บริหารตนให้เป็นสุขอยู่เถิด หมายว่าจงถือการปฏิบัติเพื่อแก่นของตนเป็นใหญ่ ดำเนินชีวิตไปในทางสายกลาง ตลอดเวลา สี่สิบห้า ปีที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน มิได้ปรากฏอักขระ แม้พยัญชนะหรือสระสักตัวหนึ่งที่จารึกไว้ในใบลาน พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ล้วนปรากฏเป็นคัมภีร์ไม่มีอักษร พระคัมภีร์เหล่านั้นปรากฏขึ้นจารึกไว้ในกมลหทัยแห่งเวไนยสัตว์ ชนทุกชาติย่อมประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้น เพียงพอแก่การใช้เป็นเครื่องหมายแทนวาจา ตัวอักษรเหล่านั้นดิ้นไม่ได้ ไม่เพียงพอแก่ความหมายของจิตใจ หลักวิชาทุกคัมภีร์ แม้บรรยายพิสดารละเอียดอย่างไร ก็ยังมีช่องว่างในระหว่างตัวอักษร ยังมีความหมายอันผู้บรรยายไม่อาจเขียนลงไปได้ถูกตามตัวหนังสือ อักขระอันไม่อาจปรากฏเป็นตัวตนนี่แหละ คือผลแห่ง คือแก่นพระคัมภีร์ อัฏฐะแห่งคัมภีร์แจ่มแจ้งเมื่อใด บุคคลก็มีดวงตาเห็นธรรมเมื่อนั้น การเห็นธรรมก็คือเห็นพระคัมภีร์อันไม่มีตัวอักษร บุคคลปฏิบัติวิปัสสนาก็ด้วยความหวังว่าจะได้เห็นพระคัมภีร์ไร้อักขระนี้ การพิจารณาเบญจขันธ์นั้นก็คือการอ่านพระคัมภีร์ไม่มีอักษร คัมภีร์หลักวิชาทางศาสนามีอยู่นับไม่ถ้วน ล้วนแต่งขึ้นเป็นตำราโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณตามชั้นภูมิ ถ้าคัมภีร์เหล่านั้นสามารถทำให้คนเป็นพระอริยเจ้าได้ บุคคลผู้มีเงินซื้อหามาอ่าน ก็ย่อมสำเร็จเป็นอริยบุคคลไปนานแล้ว ตำราเล่มเดียวกันนั้น แต่ผู้อ่านคนละคนผลก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับข้อที่ว่า ใครจะมีวาสนาได้อ่านคัมภีร์ไม่มีอักษรมากกว่ากัน คัมภีร์ไร้อักขระปรากฏชัดเมื่อใด อัฏฐะแห่งคัมภีร์ก็แจ่มใจเมื่อนั้น ปัญญาเครื่องเห็นอัฏฐะแห่งคัมภีร์ มีอัตว่าด้วยอัฏฐปฏิสัมภิทาญาณ อัฏฐะนี้เป็นชื่อแห่งผล พึงยึดถือธรรมห้าเป็นอัฏฐะคือ ผลที่เกิดแต่เหตุ เช่น ทุกข์เกิดแต่เหตุปัจจัยคือตัณหาเป็นต้น ผลซึ่งไม่มีเหตุ เช่น พระนิพพานไม่มีเหตุปัจจัยเป็นต้น อรรถกถาในพระไตรปิฎก วิบาก กิริยาจิต การพิจารณาธรรมห้านี้จะเป็นปัจจัยแก่อัตถปฏิสัมภิทาญาณ ส่วนธรรมห้าคือ เหตุที่ให้ผล เช่น ตัณหาเป็นเหตุให้ผลคือทุกข์ พระคัมภีร์ในพระไตรปิฎก กุศลจิต อริยมรรค การพิจารณาธรรมห้านี้จะเป็นปัจจัยให้แตกฉานในธรรมปฏิสัมภิทาญาณ เครื่องหมายให้เข้าใจกันเรียกภาษา ได้แก่ วจีวิญญัตคือการกล่าววาจา กายวิญญัตคือการไหวกาย เหตุนี้ ภาษาจึงปรากฏทั้งมีตัวอักษรและไม่มีอักษร ที่ปรากฏเป็นอักขระเรียกคลองแห่งบัญญัติ กล่าวโดยรวบยอดทั้งหมดเรียกคลองแห่งภาษา ปัญญาแตกฉานในคลองแห่งภาษาเรียก นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาแตกฉานในการพิจารณาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทันท่วงที เรียกปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาสี่รวมเรียกว่า ปฏิสัมภิทาญาณ ซึ่งย่อมเกิดสมบูรณ์เพราะ การบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน การศึกษาศิลปศาสตร์ต่างๆมาก การสนใจศึกษาต่างๆ การศึกษาทางศาสนา การไต่ถามขบคิดปัญหาธรรม การดำเนินอยู่ในอริยมรรค การอยู่ในสำนักอาจารย์ที่เชี่ยวชาญ การคบพหูสูตรบุคคลเป็นมิตร เป็นต้น บุคคลเกิดมาพร้อมกับหนี้ต้องใช้หนี้กรรมเก่าหลายประการ เมื่อดำเนินชีวิตอยู่ด้วยอุปาทานก็เกิดหนี้ใหม่พอกพูนขึ้น ในที่สุดก็กลายเป็นทาสของโลกธรรม การจะปลดเปลื้องตนให้พ้นจากความเป็นทาสนั้นยาก ชนผู้อ่อนแอ แม้จะเรียกหาความเป็นธรรมจนตัวตาย ก็หาได้รับความเป็นธรรมไม่ สมจริงตามคำกล่าว แม้หวังตั้งสงบ จงเตรียมรบไว้พร้อมสรรพ การทำดีนั้นทำง่าย แต่การทำให้ถูกกิเลสของพาลชนนี้ทำยาก บุคคลผู้ทำดีมักถูกข้อหาทุจริต เพราะทำไม่ถูกกิเลสของพาลชนผู้ปกครอง เหตุนั้น สาวกของพระพุทธองค์ ผู้ประสงค์สร้างบารมีทางโลกต่อไป พึงมีแยบคายอุบายปัญญา ให้สำเร็จผลแก่ส่วนรวม และรักษาตนให้พ้นภัยด้วย ลูกพระตถาคตไม่เป็นหนี้ใคร ข้อนี้หมายว่า บุคคลต้องพ้นความเป็นทาสก่อน สมเด็จพระพุทธองค์จึงจะทรงรับเอาเป็นลูก เป็นลูกพระตถาคต เป็นโอรสผู้เกิดจากพระโอษฐ์ ของพระผู้ทรงพระภาคเจ้า การปลดเปลื้องตนให้พ้นจากหนี้รายย่อย ได้แก่การมักน้อย สันโดษ ขัดเกลา การสังวรในพระปาติโมกข์ การสำรวมระวังในอาหาร คุ้มครองทวารอินทรีย์ให้จงดี การปลดปล่อยตนให้พ้นจากทาสอย่างเด็ดขาดนั้น ต้องสร้างพละกำลังอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้น การเจริญสมถกรรมฐาน คือการสร้างพลังอันมหาศาล ซึ่งไม่มีพลังใดเทียบเทียมได้ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน คือการสร้างพลังนำร่อง พลังทั้งสองนี้ต้องเดินเสมอกัน ความเป็นไทยจึงปรากฏ เบญจขันธ์อันเก่า มีกลิ่นไอของธาตุอยู่มากนัก จำต้องชะล้างและทำลายไปในบางส่วน กลาปรูปนับไม่ถ้วน ล้วนถูกฆ่าทิ้ง เตโชธาตุอันชื่อปริไทยหักคีเป็นเพชฌฆาตในการนี้ ครั้นชะล้างสิ้นโสมมแล้วจึงให้อาบไฟชุบชีวิต ชีวิตใหม่ในโครงเก่าอุบัติขึ้นพร้อมความเป็นไทยด้วยอาการอย่างนี้ การพิจารณาความตายและการเกิดใหม่ ในด่านความเป็นความตายที่ผ่านมาชื่อว่า พิจารณากิริยาที่ดับและกิริยาที่เกิด อุปมาเหมือนผู้เดินทางผ่านแดนอันตราย เมื่อผ่านหุบเหวชะง่อนผามาพ้นแล้ว ย่อมถอนใจอย่างโล่งอก ชะโงกมองนึกว่าไม่น่าเชื่อ เราผ่านมาได้อย่างไรหนอ เมื่อหยุดพักพอหายเหนื่อยใจและกายแล้ว จึงเดินขึ้นสู่ถนนใหญ่ที่ราบรื่น บุคคลผู้พ้นห้วงอันตราย ย่อมระลึกถึงกิริยาที่ตนฝ่าอันตราย นึกถึงความเป็นตายที่ผ่านมา ด้วยเหตุผลว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นี้หลักธรรมดาทั่วไป ดังนั้นวิปัสสนาบุคคลจึงพิจารณากิริยาที่เกิดทบทวนอีกครั้งหนึ่ง การพิจารณาครั้งนี้ย่อมไม่มีอุปกิเลสมารบกวน ดังนั้นพระไตรลักษณ์จึงปรากฏแจ้งเป็นอันดี ลำดับนั้นพึงพิจารณากิริยาที่ดับ พึงพิจารณากิริยาทั้งสอง เห็นเกิดดับปรากฏในที่เดียวเมื่อใด ชื่อว่าสำเร็จกิจการพิจารณาเมื่อนั้น การพิจารณากิริยาที่เกิด ย่อมมนสิการว่า อวิชชาคือโมหะเป็นผู้ปกปิดพระไตรลักษณ์ เพราะเกิดอวิชชาก่อนจึงเกิดฆนสัญญา คือการเป็นกลุ่มก้อนกลายเป็นรูปขึ้น รูปขันธ์เกิดมาแต่อวิชชาเป็นปัจจัย ตัณหาเป็นตัวการทำให้รูปปรากฏมา ถ้ายังมีตัณหาอยู่ตราบใด รูปขันธ์ก็ยังมีอยู่ตราบนั้น รูปขันธ์นี้เกิดมาแต่ตัณหาเป็นปัจจัย กุศลกรรม อกุศลกรรม เป็นตัวการให้เกิดรูปในภพและปรภพ ถ้ายังมีกรรมอยู่ตราบใด รูปขันธ์ก็ยังมีอยู่ตราบนั้น รูปขันธ์นี้มีปัจจัยมาแต่กรรม ถ้าไม่มีอาหารแล้ว รูปก็เกิดไม่ได้ อาหารยังมีอยู่ตราบใด รูปขันธ์ก็ยังมีอยู่ตราบนั้น รูปขันธ์มีปัจจัยมาแต่อาหาร รูปขันธ์มีอุจยะ สันตติ ชรตา อนิจจตา เป็นลักษณะจึงปรากฏความตั้งอยู่ได้ ลักษณะสี่นี้คือ ความดำเนินไปของพลังงาน ซึ่งแบ่งแยกโดยปริเฉทรูปเป็นสามประการคือ ระยะก่อตัวเรียกอุปาทะ ระยะแก่ตัวเรียกฐีติ ระยะแตกตัวเรียกภังคะ กิริยาสามจังหวะเกิดดับคาบเกี่ยวกัน จึงเกิดเป็นสันตติรูป ด้วยอาการอย่างนี้จึงมีความเป็นกลุ่มก้อนฆนสัญญา ปรากฏปิดบังพระไตรลักษณ์ไว้ ถ้าดับรากเหง้าคืออวิชชา ก็อุปมาเหมือนรากขาดศูนย์แล้ว ลำต้นย่อมดับศูนย์ด้วย รูปขันธ์จะดับก็อาศัยแก่ดับอวิชชา ถ้าตัณหาไม่มีแล้ว รูปขันธ์ย่อมไม่มีด้วย ถ้าดับตัณหาได้รูปทั้งหลายก็ดับด้วย รูปขันธ์ดับเพราะการดับปัจจัยคือตัณหา ถ้ากุศลกรรมอกุศลกรรมไม่มีแล้วรูปก็ไม่มี รูปขันธ์ดับเพราะการดับปัจจัยคือกรรม ถ้าอาหารไม่มีแล้วรูปก็ไม่มี รูปขันธ์ดับ เพราะดับปัจจัยคืออาหาร ถ้าไม่มีอุจจยลักษณะแล้วรูปก็ไม่มี ถ้าไม่มีสันตติรูปแล้วรูปก็ไม่มี ถ้าไม่มีฆนสัญญาแล้วรูปก็ไม่มี ถ้าไม่มีไตรลักษณ์แล้วรูปก็ไม่มี พึงพิจารณาในเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์โดยนัยยะนี้ ในเวทนาขันธ์พึงพิจารณาผัสสาหารแทน อาหารของเคี้ยวกลืนกินอิ่มท้อง ในสัญญาขันธ์พึงพิจารณามโนสัญญาเจตนาหารแทน ในวิญญาณขันธ์พึงพิจารณาวิญญาณอาหารแทน ลำดับนั้นปัญญาเห็นความเกิดแห่งสังขารก็ปรากฏชัด ครั้นแล้วปัญญาเห็นความดับแห่งสังขาร คือภังคญาณก็แจ่มแจ้งในใจ วิปัสสนาบุคคลจะมีพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์คำนึงอยู่ว่า สังขารทั้งปวงเกิดแล้วย่อมดับไป การพิจารณากิริยาที่ดับ เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาอันชื่อว่าภังคญาณ ถ้าหากไม่มนสิการกิริยาที่เกิดกิริยาที่ดับ สันตติก็จะปกปิดกำบังทำให้ไม่เห็นอนิจจลักษณะ สันตตินี้คือกิริยาที่สืบต่อชีวิต เท่าที่เห็นชีวิตยั่งยืนก็ขึ้นอยู่กับสันตตินี้ วันคืนเดือนปีการสืบต่อภพต่อชาติก็มีสันตติเป็นตัวการ การเจริญมรณานุสติระลึกถึงความตายเนืองๆนั้นเป็นการพรากสันตติอย่างดียิ่ง สังขารธรรมนี้เร็วที่จะดับเร็วที่จะสลาย รูปขันธ์อุปมาเหมือนฟองน้ำ เหมือนน้ำลายที่ถมบนพื้นทราย เร็วที่จะสูญสิ้น รูปขันธ์ว่าเร็วแล้วเวทนาขันธ์ยังเร็วกว่าถึงสิบเจ็ดเท่า เวทนาสัญญาสังขารนั้น ปรากฏดุจดังพยับแดด ปรากฏเร็วหายเร็วเป็นนักหนา วิญญาณขันธ์ก็เช่นกัน มีแต่ความแปรไปไม่มั่นคง ครั้นว่าพรากสันตติออกได้แล้ว อนิจจลักษณะก็ปรากฏแจ้งในทันที ทุกขลักษณะนั้น มีอิริยาบถสี่เดินยืนนั่งนอน ปกปิดไว้จึงไม่เห็นทุกข์ การนั่งนานนักเกรงจะเมื่อยจึงลุกยืน เดินเกรงจะเมื่อยจึงนั่งนอน หิวก็หาอาหารกิน ร้อนก็อาบน้ำ เหม็นก็ใส่น้ำหอม อาการดังนี้แหละที่ปิดบังทุกขลักษณะไว้ บุคคลผู้ผ่านความทุกข์จึงจะเห็นทุกข์โดยพลัน สมเด็จพระพุทธองค์ต้องผ่านทุกข์แสนสาหัสถึงหกปี วิปัสสนาบุคคลต้องผ่านทุกข์มาทั้งนั้น เมื่อมนสิการกิริยาที่แปรไปอย่างรวดเร็ว โดยเห็นความเดือดร้อนระส่ำระสาย หาหลักแหล่งเป็นที่ตั้งไม่ได้ในกิริยานั้น ทุกขลักษณะก็พลันปรากฏแจ้ง เมื่อมนสิการกิริยาที่แปรไปแต่ละอย่างก็จะเห็นปริเฉทรูป แท้จริงยังมีช่องว่างในระหว่างความเป็นกลุ่มก้อนนั้น ช่องว่างปรากฏชัดชื่อว่าเห็นสุญญตาธรรม เห็นสุญญตาธรรมเมื่อใด อนัตตลักษณะก็ปรากฏแจ้งเมื่อนั้น จิตเกิดดับเนื่องกันไปเป็นลำดับ เอารูปเป็นอารมณ์เกิดขณะหนึ่งแล้วดับไป จิตดวงที่สองเอารูปเป็นอารมณ์เกิดขณะหนึ่งแล้วดับไป แม้จิตดวงต่อไปก็เหมือนกันดังนี้ จนครบสิบเจ็ดดวงจัดเป็นหนึ่งวิถีจิต วิปัสสนาบุคคลย่อมพิจารณาเห็นโดยอนิจจังทุกขังอนัตตา ย่อมพิจารณารูปเกิดดับเนื่องกันไปเป็นลำดับ โดยอนิจจังทุกขังอนัตตา ย่อมพิจารณาเห็นความสิ้นไปโดยปกติธรรมดาประหนึ่งว่า สนิมเหล็กกัดเนื้อเหล็กตนจนผุพังเรียกว่า พิจารณาโดยขยะ ย่อมพิจารณาเห็นโดยความสิ้นไปด้วยอันตราย เรียกว่าพิจารณาโดยวยะ ย่อมพิจารณาเห็นโดยความสูญเปล่าเรียกว่า พิจารณาโดยสุญญตะ พิจารณาด้วยอาการดังนี้ทั้งรูปทั้งนาม ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งสามประณีตทั้งภายในภายนอก ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน ภังคญาณจะกล้าหาญสามารถพิจารณาได้สองอารมณ์คือ เห็นจิตดวงก่อนดับพร้อมอารมณ์ โดยขยาย และเห็นจิตดวงต่อไปด้วย แต่นั้นอานิสงส์อันเป็นบริวารจะเกิดขึ้น คือจะสละละเสียได้ซึ่งความยินดีในชีวิต จะคลายสัสสตทิฏฐิอย่างสิ้นเชิง จะมีอารมณ์พระกรรมฐานอยู่ตลอดเวลา จะหาเลี้ยงชีวิตโดยปราศจากโทษ จะตั้งอยู่ในความมักน้อยไม่ดิ้นรนขนขวายในทางโลก มิได้สะดุ้งกลัวภัยใดๆ มีสันดานอดกลั้นด้วยอธิวาสนขันตี มีสภาวะว่านอนสอนง่าย ไม่รู้อำนาจแก่ความกระสันยินดี วิปัสสนาบุคคลจึงดำเนินอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทา โดยมีพระกรรมฐานกำกับใจตลอดเวลา วิปัสสนาบุคคลย่อมพิจารณาว่า นามก็มีภัย มีอันตรายแม้โดยตัวมันเอง และโดยจากภายนอก รูปก็มีภัยมีอันตราย แม้โดยตัวมันเอง และโดยจากภายนอก สังขารธรรมทั้งหลายล้วนเป็นภัย และเป็นตัวก่อภัยทั้งสิ้น เมื่อมนสิการรูปโดยความเป็นภัยนั้น ถ้าพิจารณาโดยอนิจจลักษณะจะเห็นความตาย ความไม่เที่ยงแห่งสังขาร ถ้าพิจารณาโดยทุกขลักษณะ จะเห็นความเดือดร้อน ระส่ำระสาย หาที่ตั้งไม่ได้ของสังขาร ถ้าพิจารณาโดยอนัตตลักษณะ จะเห็นความว่างเปล่าของสังขาร ปัญญารู้เห็นความเป็นภัยของสังขารเรียก พยตูปัฏฐานญาณ เมื่อสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยอยู่อย่างนี้ ประกอบเข้าเป็นรูปนาม รูปนามทั้งหมดย่อมประกอบไปด้วยความเป็นโทษ สังขารทั้งหมดเมื่อเป็นภัยแล้วย่อมเป็นโทษด้วย เมื่อมีโทษแล้วย่อมเป็นภัยด้วย ปัญญาเห็นความเป็นโทษของสังขารเรียก อาทีนวญาณ สังขารอันมีภัยมีโทษย่อมเป็นสิ่งน่าขยะแขยงปฏิกูลน่าเบื่อหน่าย ปัญญาเบื่อหน่ายในสังขารหรือความรู้ความเห็น ความเป็นปฏิกูลของสังขารเรียก นิพพิทาญาณ แท้จริงปัญญาทั้งสามนี้มีลักษณะเป็นอันเดียวกัน ต่างกันโดยมนสิการเท่านั้น คือมนสิการโดยภัย โดยโทษ โดยเป็นปฏิกูล วิปัสสนาบุคคลย่อมพิจารณาความเป็นภัย เป็นโทษ เป็นปฏิกูล โดยมนสิการกิริยาที่เกิด ปัจจัย กิริยาที่ดำเนินไปในภพ กิริยาที่เป็นภัยในตนเองโดยปกติธรรมดา กิริยาที่เป็นภัยจากผู้อื่น กิริยาที่เป็นภัยด้วยเวลาด้วยฤดูกาล กิริยาที่เป็นภัยในปฏิสนธิ กิริยาที่เป็นภัยในคติห้า กิริยาที่เป็นภัยในวิญญาณทิฏฐิเจ็ด สตาวาสเก้า วิบาก ชาติ ชรา มรณะ และโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลาย ย่อมพิจารณาอารมณ์อันน้อมไปในนิพพาน คือสันติปัฏฐญาณ ซึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่ออารมณ์ที่เห็นความเป็นภัย เป็นโทษ เป็นปฏิกูล คือพิจารณาว่าความที่ไม่เกิดอีกนั้นเป็นความเกษมปราศจากภัย กิริยาที่นามรูปไม่ได้ดำเนินไปอีก นี้เป็นความเกษมปราศจากภัย กิริยาที่สังขารธรรมสิ้นสูญไม่สืบต่อ เป็นความเกษมปราศจากภัย ย่อมพิจารณาสันติปัฏฐญาณคู่กันไป กับความเป็นภัยเป็นโทษ เป็นปฏิกูลดังนี้ทุกอารมณ์ แต่นั้นจิตจะคลายจากความกำหนัดในภพ กำเนิด คติ วิญญาณฐิติ สตาวาส จะตั้งมั่นอยู่แต่ในนิพพาน วาททิฏฐิสถานเดียว จะยินดีอยู่แต่ในกิริยาเจริญอนิจจานุปัสสนา ทุกขานุปัสสนา อนัตตานุปัสสนา นิพพิทานุปัสสนา นิโรธานุปัสสนา วิราคานุปัสสนา ปฏินิสสัคคานุปัสสนา ลำดับนั้นก็เกิดความปรารถนาแต่ที่จะไปให้พ้นจากสังขาร ปัญญาพิจารณาเห็นว่าควรหลีกออกไปให้พ้นจากสังขารธรรมเรียก มุญจิตุกามยตาญาณ